สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ เรามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ย คือเก่าหั่นละ นี่ลุงอ้วนมาเก็บภาพบรรยากาศ พี้ละทางกงขันโพธิ์ศรี หมู่ 5 หมู่ 12 พี้ละ ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย อ๋อ หมู่ 12 มาย้ายว่าหมู่ 12 ว่าหั่น เราบอกใส่ <laughs> เราย่านบ่ฮู้จักบ้านติ เราว่าหมู่ 12 หมู่ 12 ว่าหั่น สวัสดีครับ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดี
โอ้ คือปล่อยแต่เช้าไอ้แม่งัว
เอามากินน้ำหมอกนี่ล่ะ
ฮะ
สวยมามันแดดฮ้อนมันบ่กินให้
เอามากินน้ำหมอก
เอามากินหญ้าน้ำหมอก
กินหญ้าน้ำหมอกแล้วว่า
4 โมงก็เอาเข้าผูกคอก
ลุงอ้วนผ่านมาเห็นเราเลี้ยงงัว เราปล่อยแต่เช้าเว้ย
บ่ได้เลี้ยงหมดมื้อ
ว่า แล้วบ่ได้ติเกี่ยวข้าวนาปัง
แล้วแล้ว
โอ้ ยายเราว่ากินแล้วบ่แล้ว
นั่นก็บ่เกิน 5 โมงเอาเข้าผูกโลด มันบ่กินให้
งัวก็เสียหลายบาดนี้จะซื้อมาเพิ่มบ่
ซื้อมาเพิ่มโคมหนึ่งหั่นน่ะ
ใช่
นั่น
ซื้อมาหลายปานใดล่ะครับพี่แม่
แม่นี่ 12,500
เฮ้ย
นี่ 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 แม่กินอยู่ข้างหน้านี่
เนี่ย
แม่น
นี่บ่ละงัวราคา 12,000
12,500 หั่น
โอ้ 12,500 บาท
แม่น
มาตัวเดียวบ่ครับ
นั่น นั่นกับอีน้อยๆ ย่างอยู่นั่น
โอ้ พูดน้อยๆ ย่างอยู่พุ่น เท่าไหร่ละตัวน้อย
ๆ ตัวน้อยๆ หั่น 10,000 กับ 600
10,000 กับ 600
งัวตลาดคือเก่าหั่นละ
โอ้ ไปตลาดได้เหรอครับนี่
ตลาดบ้านนั่น อิหยังเกาะ บ้านกุดบง
กุดบง โอ้
เดี๋ยวก่อนไปเอาบ้านหนองจอก โนนสมบูรณ์
ว่า
บาดนี้โคมนี่เลยไปเอาบ้านนั่น
ขายข้าวนาปังได้ไปซื้องัวเสย โอ้ หมานคักว่าข้าวนาปัง
ใครเนี่ยปีนี้เขาเป็นราคาให้
เนาะ เขาเป็นราคาเนาะ
ได้ 9 บาท 20 อยู่
โอ้ ขายข้าวราคา 9 บาท 20 ก็ถืกตันละ แม่น หมื่น โอ้ 9,000
9,000 กว่าอยู่
9,200
ปีกายมันได้ 6 บาทหนึ่ง
โอ้
ปีนี้ได้ 9 บาท ใครอยู่
อันนี้ติบักอันรูปหล่อ
แม่น บักนี่ล่ะ
รูปหล่อไป พ่อใหญ่เราบ่อยากปล่อยออกบ่ รูปหล่อนี่
ก็มาเว้ากันเบิ่ง
มาเว้ากันเบิ่งติ
มาเว้ากันเบิ่ง
เออ
ได้ยินว่าเราว่าอยู่ เราว่าสิเปลี่ยนเอางัวแม่อยู่ นั่นก็หาแม่งามๆ มาเปลี่ยนเราก็ได้
เราอยากเปลี่ยนออกอยู่ติ
ได้ยินว่าอยู่
ว่าน่ะ
มันขี้ก้อนเดียวจะออกอยู่บ่ว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าน่ะ
ว่าน่ะ เราอันงัวฮู้จักบ่ไอ้แม่ตัวใดพ่อพันธุ์พ่อของเพิ่นนี่ สายพันธุ์ใดนี่
อันงัวอันนี้ซื้อมา มันหัวกะโลด พ่อแม่มันปาดเปียดปาดเปียดอยู่ เอามา 3-4 เดือนหนึ่ง บ้านเช่านม
บ่ฮู้จักว่าอันพ่อเพิ่นเป็นตัวใดติ
บ่ บาดนี้แต่ว่าเขาทับแม่นมาแล้ว นั่นมันออกมาก็คือกัน แต่ว่าหันยาวกว่าอ้ายอยู่ดิ
โอ้
นั่นเด้อยู่ข้างแม่นเห็นบ่นั่นมาอยู่น้ำออก
นั่นน่ะ
แม่น
เพิ่นได้น้องกับตัวนี้
ใบแล้วเป็นตัวแม่ย่างดีนั่น
ตัวแม่ย่างดี โอ
งาม้ก็อายดิหั่นน่ะ
ตัวงามกว่าไอ้อีก
แม่น
โอ้งัวแม่นี่ให้ลูกงามเนาะ
ให้ลูกงาม
ให้ลูกงามให้ลูกงามครับว่าซั่น
ที่นี่ก็ทับแล้วนี่เอาเขามาทับ1,100ทับตัวนี่น่ะ
ว่า
ติดแล้วได้5 เดือนแล้วนี่
โอ้พ่อใหญ่เราอยากปล่อยแต่ว่ายายบ่ทันหูจักราคานำดอกติ
บ่ได้ยินว่าอยู่สิเปลี่ยนหัวแม่บ่ว่าซั่น
โอ้เลยเปลี่ยนเป็นงัวแม่นาง
แต่ว่าอีนั่นเอามาทับบ่ทันหูจักว่าติดบ่ติดเดินเด้อ
ใส่
นั่นเอาบักอันพริกแดงมาทับ
โอ้เอามา เอามาก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทับแล้ว
พริกแดงมาทับมัน
ฮะ
พริกแดงเขามาสอดให้
โอ้พริกแดงมาสอด
1,500หั่น
หลอด1,500หมอยแม่นี่
แม่น1,500หั่น หลอดก็มีอยู่เฮียนหั่น
พริกแดงใส่เลยติ
ใส่เลย
โอ้
หมอริมโขงมาสอดให้หั่น
หมอริมโขงมาใส่ให้เลย
1,500
โอ้พี่น้องเอ้ยยายสองตายายอยู่หน้า พากันเลี้ยงงัว เพิ่นเห็นงัวราคาพอซื้อพอฟัง
เออ
เพิ่นขายเขาหน้าปังหน้าแซงได้เพิ่นฟ้าไปซื้องัวมาไว้พุ่น <laughs> สองเมีย
งัวกันงัวคือราคาก็สิเศร้าเฮียงหอดหน้าพุ่นล่ะสิเลี้ยงแตะงัว
เอ อกันงัว <laughs> กันงัวเป็นราคาที่เศร้าเฮ็ดหน้าสิเลี้ยงงัวบัดนี้
ว่าวางฉันละ
เออคิดว่า
ปลูกหญ้าไว้อยู่หั่น
เริ่มปลูกกันติหญ้า
ปลูกแล้วเรียกความปง
โอ้บางนี่ก็น่าสนของเราอยู่เด้พี่น้องนี่ พี่น้องผู้ใดอยากได้พอพันธุ์ มาเอาเด้อเราว่าหางัวแม่มาเปลี่ยนรถว่าซั่น
บ่เปลี่ยนก็มาถามเอาราคานะยายบ่รู้จักยายเป็นตะผู้เบิ่งให้ซื่อ
<laughs> ฮะเป็นผู้เลี้ยงก็ซื้อ
แม่น
โอ้ตาเราบ่อยู่เนาะ กันตาเราอยู่นี่ไว้ได้ไปเสือแล้วบักเทิกนี่
เราบ่อยู่
เอ
มาเบิ่งเอาโลดประเภทงามบ่ให้ตีดอก
อ ไม่ตีแล้วว่า <laughs> โอ
แม่น ผู้ใด้มาก็ชมอยู่นี่น่ะ
ดากบานเพ้อเว้อวะ เพื่ออ่ะ โอ้เราอยากวายดอกตี
เราก็ว่าอยู่ดอก
แม่นบ่มีงัวมาเปลี่ยนกับมา ว่ากันโลดตี
อันมีแม่งามๆมาเราก็เอา
ก็เอาตี
ได้ยินเราว่าอยู่เราว่าอยากได้หัวแม่อยู่
ครับ โอ้ หุ่นแกก็ล่ำ
กินดีโพดงานน่ะว่าเต้าออกมา
เสียเตี้ย
เออ
<laughs>
มันเตี้ยแล้วก็มันอยากสั่นมันอยากสั่นจักหน่อยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มันบ่ได้ช่วง
ให้มันยืดก้นอีกจักหน่อยนี่โอ้
แม่น
ย
ออก
เพิ่น
จากหาเส้นเนาะ
ครับ เพิ่น
บ่มีบันตีเลย แต่ว่างัวคอกนี่เขาเจ้าก็สิเลี้ยงดีอยู่ดอก
ครับ
เบิ่งลูกมันก็งามแม่นั่นแม่
<coughs> ได้เพิ่มจักตัวแล้วแม่นี่
มันก็ได้เพิ่มตัวเดียวหั่นน่ะ
มัน งัวทั้งเหมือนเฮาจักตัวงัวเฮา
เจ็ด
โอ้ผู้เฒ่าไอ้งัวเก็ดตัวละบาดนี่ ว่าน่ะ
ที่นี่ก็สิบ่ออกกรกฎาสิบ่ออกให้อยู่ว่านี่
ซุ่มหนึ่ง โอ้ปล่อยแตะเช้ามากินยาน้ำหมอกที่แล้วว่า
กินยาน้ำหมอกนี่ล่ะอันช่วยมามันฮ้อนมันบ่กินให้
ว่าน่ะ พี่น้องเอ้ยหน้าเราหน้าปังหน้าแซงหญ้ากระบืดบ่อยากเนาะว่าน่ะ
พอได้กินได้แล้วไม่ดอกยานน่ะ
บริเวณ โดยรอบให้หน้าเราก็ได้
บ่คือขาโคก
เออ หม่องลุงอ้วนอยู่มันเป็นโคก
แม่น
เป็นป่าโคกหินแห่ ป่าจิกป่าฮัง หาหญ้าสิกินก็บ่มี
ล่ามไว้จักหน่อยก็สิไปฮอดสวนมาจังสิมาปล่อยเลี้ยง
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มหว่านข้าวนาปีแล้ว โอ้ย หาหม่องเลี้ยงก็บ่มีแม่เอ้ย มีแต่ขังคอกละบาดนี่
มาปล่อยเลี้ยงแล้วก็ 5 โมงเขาเข้าผูกละ 4 โมงกว่าๆ
ครับ
5 โมงนี่ล่ะ บ่ไว้กลางเว็นจักเทื่อดอก
ครับ โอ้ หญ้าอุดมสมบูรณ์ อยู่ถ้ำอยู่ทง เรานอนอยู่ถ้ำดิพี่น้อง ยายอะ
นอนอยู่นานี่ล่ะ
ครับ ซื้อมาตื้มมาเพิ่ม สองตัวแล้วว่ะ โอ้ ข้าวนาปังนาแซงปีนี้ก็เป็นใจ
มาโค่นนั่นก็ 30,000 ปลาย
ใส่
โค่นว่าหั่นล่ะ
โอ้ 30,000 ปลาย
เออ
ครับ
ไปฮอดสวนก่อนเด้อ
ครับผม ครับผม ขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อ
เอา โชคดี
ครับ ยายว่าขอตัวไปหดสวนก่อนเด้อ ซั่นนะครับ ขอบคุณหลายๆ นี่แหละครับ งัวตัว เราสิเปิดราคา แต่ว่าตาเราบ่อยู่ ตาเราไปหาตัดหญ้าอยู่พุ่น ไว้ถ่ากินยามมื้อแลงว่าซั่น อยู่แต่ยาย <laughs> งัวบักเถิก ครับ ยายเราว่า บอกขึ้นมาเบิ่งเอาผู้อยากได้ว่าซั่น ครับ ครับ เดี๋ยวผมสิบอกมาให้ ยายชื่อว่าจังไดเนาะ ลืมถามชื่อตัวนี้
พ่อใหญ่สาบ้านโพธิ์ศรี
โอ้
ยายน้อย
ครับผม พ่อใหญ่สาบ้านโพธิ์ศรี เดี๋ยว
ยายน้อย
ครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปเอาเบอร์โทรนำดอก ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิขึ้นไปเอานำยายไว้ พอได้ให้พี่น้องผู้สนใจทักมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ตัวเพิ่นสิเปิดราคา แต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่อยู่ พ่อใหญ่ไปเอาหญ้าอยู่ น่าสนอยู่พี่น้อง งัวเราเจ็ดตัว ให้มันขายออกแล้วก็สิขายบักเถิกนี่ละ ก็สิไปหางัวแม่มาไว้ว่าซั่น เฒ่าสองเฒ่าอยู่ไฮ่อยู่นา เนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการเปิดราคา แต่ว่าบ่ฮู้ราคา พ่อใหญ่เราบ่อยู่ ไปเกี่ยวหญ้าอยู่ ซั่นยายว่าผู้ใดสนใจก็ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนสิไปลงไว้ใส่คลิปให้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนานะครับ พี่น้อง ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ